สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิกวันนี้ก็มาเจอกันนะคะกับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ มัดรวม4นอยในงวดของวันที่ 16 เดือน 7 นะคะ 2567 นะคะ วันนี้น้องแอดก็มาแบ่งปันนะคะ ชุดสรุปโค้งสุดท้ายให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันก่อนไปรับชมฝากกดติดตามด้วยนะคะ กดไลค์ให้ด้วยนะคะพี่ๆเนาะเพื่อเปิดการมองเห็นนะคะ แล้วก็ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงสูตรคำนวณชื่นชอบแล้วค่อยตามนะคะ ไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันเนาะถ้ามีเสียงแทรกน้องแอดต้องกราบขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ เพราะว่าน้องแอดทำงานควบคู่ไปด้วยขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะสำหรับเมื่อวานนี้นะคะ ท่านใดที่มาติดตามรับชมนะคะน้องแอดแสดงความยินดีด้วยนะคะ เม็ดเดียวแตกนะคะ เมื่อวานนี้ให้เด่นไปที่ 387 นะคะ เมื่อวานนี้นะคะ แนวทางที่เจาะเข้านะคะ เมื่อวานนี้ให้เด่นเข้า 3 กับ 8 นะคะพี่ๆ3 กับ 8 มานะคะ ฟัน 8 นะคะ วิ่งรูดที่ 8 เนาะก็มาเข้าชุดเน้นในรอบสุดท้าย VIP นะคะ เข้า 38 นะคะพี่ๆมาในตัวเน้นตัวเจาะของเรานะคะ ท่านใดที่นำไปเป็นแนวทางน้องแอดยินดีด้วยนะคะ ในกลุ่มแตกเม็ดเดียว 38 นะคะ เมื่อวานนี้เนาะ3ตัวก็เน้นให้นะคะ3มาเด้งๆนะคะเมื่อวานนี้ 31 30 นะคะ แล้วก็ 93 นะคะ เมื่อวานนี้แล้วก็ 38 เนาะท่านใดที่นำ3ไปรูดวิ่งก็ไม่ผิดหวังนะคะ ยินดีกับพี่ๆด้วยนะคะ เดี๋ยวมาตามต่อของวันนี้นะคะ วันนี้ก็ขอให้ปังๆรวยๆนะคะ วันนี้เด่นที่ 50 นะคะ แล้วก็ 1 นะคะ ตัววิ่งรูดวันนี้ 1 นะคะ ท่านใดชอบก็ตามนี้นะคะ 10 15 53 41 12 นะคะ แล้วก็ 43 32 นะคะพี่ๆสำหรับแนวทางตัวเน้นของเราเน้นไปที่ 10 15 53 41 นะคะพี่ๆสำหรับตัวเน้นนะคะ 3 ตัวเม็ดเดียววันนี้นะคะก็จะเป็น 510 นะคะพี่ๆท่านใดชอบก็ขอให้ปังๆรวยๆนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะพี่ๆเนาะท่านใดที่เข้ามาใหม่นะคะ หรือว่าท่านใดนะคะที่กำลังมองหาที่เสี่ยงโชคนะคะ ยังไม่มีที่เสี่ยงโชคก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะคะลองเข้าไปสอบถามดูได้นะคะ ท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะคะ ก็ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะคะ หรือว่าท่านใดสนใจอยากจะเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ สามารถแอด ID Line มาได้นะคะ ID Line ON977211 นะคะ เป็นกลุ่มแนวทางฟรีนะคะ วันนี้ก็ขอให้ปังๆรวยๆนะคะ วันนี้ก็มีหวยรัฐบาลไทยด้วยนะคะ แล้วก็มีหวยฮานอยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ